จิตประภัสสร มีพระบาลีว่าปภัสสรมิทัง ภิกขเวจิตตัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตนี้มีธรรมชาติประภัสสร เออมีรัศมี ถ้าหากว่าเราใช้วิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ดู เวลาเราเดินไปไหนเนี่ย โดยที่ไม่รู้สึกตัว แล้วมีกล้องมันจับจ้องอยู่ ถ้ากล้องมีความละเอียดสูงความถี่สูงก็จะเห็นว่า มีอะไร เป็นเกราะอยู่ที่ ที่เรานะเหมือนกับเงาเนี่ยเป็นเกราะ แต่ รัศมีของจิตนี่มันจะไปรอบตัว เงามันไปทิศใดทิศหนึ่ง โอนไปเอ็นไปตามแสงแดดแสงแสงแดดหรือแสงอะไรที่มากระทบร่างกายเราด้านหนึ่งก็เงาก็ไปอีกด้านหนึ่ง แต่ว่า จิตประภัสสรนี่ถ้าจิตผ่องใสดีๆก็ คนผู้นั้นก็จะเดินไปไหน ก็มีรัศมี ที่เห็นได้ยากละเอียดมาก แต่มีอยู่ แต่จิตประภัสสรนี้ไม่ได้หมายความว่าจิต สะอาดบริสุทธิ์โดยประการทั้งปวงแล้ว บางครั้งบางที จิตประภัสสรนี้มันก็เหมือนคล้ายๆนะคล้ายๆกับ ในดวงจิตนี่ผ่องใส แต่ว่ามันมีสารพิษอะไรเจือปน เหมือนกับน้ำน้ำที่เราใส่ขวดใส่แก้วใสๆเราจะเห็นว่าน้ำใส เหมือนกับแก้วบางทีดูไม่ออกว่าในในแก้วมีน้ำหรือเปล่า เพราะมันใส แต่ไม่ได้หมายความว่าน้ำในแก้วนั้นมันจะปลอดสารพิษแล้ว อาจจะมีน้ำกรดอาจจะมีน้ำส้ม ฤทธิ์แรงหรือจะมียาพิษอะไร มีไซยาไนด์อยู่ในน้ำนั้นก็ได้ ไซยาไนด์ก็คือยา ยาฆ่านะ ฆ่าชีวิต เพราะฉะนั้นต้องดูนะต้องดู ว่าจิตผ่องใสนี้ มันผ่องใสด้วยความ สะอาดบริสุทธิ์หรือเปล่าหรือผ่องใสเพราะ ไปสร้างสรรค์ทำให้มันผ่องใสด้วย แต่มีสารพิษอะไรเจือปน เราต้องทำจิตของเราให้ผ่องใส ด้วยธรรมะ เจริญธรรมเจริญสมาธิภาวนา ผ่านมาทางรักษาศีลให้บริสุทธิ์ และทำจิตให้ผ่องใสบริสุทธิ์ได้ ถึงไม่บริสุทธิ์ถ้าเราทำจิตให้ผ่องใส ชีวิตก็จะสุขสบาย นะลองดูกันบ้าง